นี่เป็นบะฟักของเราเนาะ นี่ครับ สักเลยจะหั่นเป็นอย่างนี้นะบางๆหน่อยจะเปื่อยเวยๆเนาะ เปื่อยง่ายเปื่อยเวยครับไม่ต้องเปลืองแก๊สเปลืองไฟนักเนาะ นี่ฟักทอง อันนี้เป็นพริกแกงของเราเนาะยังไม่ได้ตามด้วยเดี๋ยวจะตามเพื่อพอครับ สักเลยจะพัดใส่หมูสามจานเนาะวันนี้เนาะนะ หอมเตรียมเดี๋ยวจะตามด้วยพริกกะปิครับใส่กะปิหน่อย นี่นี่หมูของเราครับสามจาน อันนี้จะเป็นผักชีใบเลื่อยเนาะ นี่ ซอย โรยหน้าหอมๆครับ มาครับ มาดูวิธีตามพริกแกงของเราเนาะนี่ตามเลยครับ พริกนี่มันจะนักกว่าได้เนาะมันบอกเผ็ดครับผม นี่ จริงจะคั่วบะใส่พริกก็ได้เนาะมันจะบ่เข้าพริกเข้าเกลือ สักแรกก็เลยใส่พริกให้หน่อย มาครับ คือแต่อย่างมาออกแมลงพอสักแลเนี่ย คือออกละมด ใส่กระเทียมลงไป ใส่กะปิลงไปนิดหน่อยเนอะไม่ต้องใส่หนักครับผม นี่ประมาณนี้พอละ แล้วก็ตามครับ นะ กะปินี่มันจะเพิ่มความหอมเนาะ ความหอมของแกงเขาเนาะ ของกินเมืองเมืองบ้านเฮานี่ขาดไม่ได้ครับกะปิถั่วเน่าเนี่ยนะแฮะเนาะ นี่ เรียบร้อยครับพริกแกงเราเนี่ย เรียบร้อยนี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับเนาะ มาครับเดี๋ยวเรามาซอยหมูกันต่อเลย นะครับซอยหมูเนาะนี่ ซอยหมูซอยหมู หมูนี่ต้องเอาใหญ่ต้องเลยนะครับ นี่ ถ้าได้หมูบดซ้ำดี เหมาะ ต้องได้คั่วหมูเนาะ นี่ แต่สักแลจะใจเป็นหมูสามชั้นนะครับเนาะ มันจะออกกลิ่นมันๆหอมๆ นี่ ส่วนนั้นครับสักแลซื้อไว้เผื่อละ นี่เนาะ ประมาณนี้ครับใส่สามจานนี้เนอะ ถ้าได้หมูบดสมอ นี่ ใส่หมูนั่นนะครับมันต้องลำ กึดยังบอกกึดถึงสักแลแมลงเนอะ มันต้องกึดเมนูได้ครับ เพราะสักแลจะมาให้ถึงว่านเนาะ นะ หมูสามชั้นผัดฟักทองครับผม เอาหน่อย ฟักทองเขามันจะหนักหน่อยเนาะ ที่สักแลเนี่ยนักๆมาแจ้งอย่างครับเมื่อเช้าสักแลจะห่อไปกินตัวเนาะ นะ เพราะว่าเมื่อเช้ามันจะบัตตานได้เนี่ยกับข้าวครับ สักแลจะไปเช้าเนาะ ตีห้าสักแลไปเข้างานแล้วครับเป็นบางวันนะ เป็นเดือนเนาะ เขาจะได้เข้าเวรครับเป็นเวรเนาะ บางวันก็เข้าหกโมงครับบางวันก็เข้าเจ็ดโมง นะ ประมาณนี้ครับหมูเรียบร้อยแล้วไปเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกัน มาเอามาเปิดแก๊สของเราก่อนเนาะ น้ำตาลทรายลงไปครับผม ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อย เราจะคั่วหมูของเราก่อนเนาะ หมูนี่เราจะคั่วมันออกเหลืองๆสักหน่อยนะครับเนาะ ใส่หมูของเราลงไปครับ สักแลใส่น้ำมันหน่อยเดียวเนอะ เนี่ยแต่เดี๋ยวน้ำมันหมูเนี่ยมันตึงจะออก นะครับ คั่วไปเรื่อยๆครับผม จนกว่ามันหมูเขาจะออกเหลืองๆเนาะ นี่ มาครับนี่ หมูเขาเริ่มได้ละ ต่อไปเราจะใส่พริกแกงลงไปเนาะ นะครับเอาพริกแกงทอดตามลงไปใส่ไป โกนครับผมแตกโบ๊ะแตกบะ นี่ โกนพริกแกงให้หอมๆก่อนเนาะนี่ พริกแกงเราหอมแล้วเอาไปฟักใส่ครับผมนะ ฟักผมล้างไว้แล้วเด้อใส่ลงไปครับ นี่ มันก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็โกนแฮม โกนไปเรื่อยๆหมูบานแล้วครับตอนนี้ นี่หน้าตาจะออกมาเป็นนี้เนาะ ต่อด้วยน้ำน้ำโคกหน่อยครับเดี๋ยวมันจะแห้งเกิน โกนแหมล้อม นะ ปรุงรสครับผม ซีอิ๊วขาวเนาะ ซอสปลาเขียวครับใส่ลงไป ซีอิ๊วดำหน่อย สับหวานเลยซีอิ๊วดำ ปิดฝาหม้อไว้ก่อนครับ รอมันเดือดรอบักฟักเราเปื่อยเนาะปิดครับผม นะครับเปิดฝาหม้อเราก่อนเนาะ แล้วก็โกนครับผม เนี่ยเริ่มเปื่อยละ ผัดฟักทองใส่หมูสามชั้นครับเนี่ย ถ้าซอยบางๆมันจะเปื่อยเปื่อยนะครับเนาะ นี่รอให้มันเปื่อยแต่ก่อน เดี๋ยวเราจะมาปรุงเครื่องกันเนาะ หอมขึ้นเหินเลย โคนไปเรื่อยๆครับ นะโคนนักก็ได้มันจะเหลว รอฟักทองครับเปื่อยนิดนึงเนาะ นะครับปีดฝาหม้อมาร่อมรอมันเปื่อยกันเนาะ นะครับเปิดฝาหม้อมาก่อนน้ำแห้งแล้ว โกน ดูเปื่อยแล้ว จากนี้เราก็จะเติมน้ำลงก้นมันหน่อยเนาะมันจะแห้งครับ มาเรามาปรุงรสกันเลย ใส่ผงชูรสลงไป ต้องใส่นักบักฟักหวานอยู่แล้วครับ รสดีใส่ลงไป ใส่ซอสหอยครับผม นี่ประมาณนี้เนาะ โคนให้มันเข้ากันครับนะ คั่วบะฟักครับ ใส่หมูสามชั้น สูตรศักแล Channel นี่เรียบร้อยคั่วบะฟักเนาะ จีมพอครับ ใส่น้ำปลาแดกหน่อย เพื่อความนัว พอ ใส่ซอสขาวลงไปหน่อย เอาละ โรยหน้าด้วยผักชีครับ เนี่ย เหมาะ เสร็จเรียบร้อยครับผมคั่วบะฟัก สูตรศักแล Channel นี่เอาไปเนี่ยพอครับเหมาะขนาด คลิปนี้ขอจบเพียงนี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามศักแลเตยในช่อง YouTube เนาะ ปีดแก๊สครับผม คลิปนี้ขอขอบคุณครับ